เพราะฉะนั้นบัตรที่บัตรลูกของท่านจะเสียสิทธิ์ไป แต่ละรายการเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปีสามเก้าซึ่งผ่านการอธิษฐานจิตโดยขุนหลวงพันนะครับ กล่องแรกคือเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เนื้อว่านปีสามเก้าโดยขุนพันท่านปลุกเสกให้และอีกหนึ่งกล่องนะครับก็เป็นหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาก็มอบให้นะครับก็เพราะฉะนั้นท่านมีสิทธิ์ที่จะเลือกเอาว่าชอบหลวงปู่ทวดหรือหลวงพ่อรวยนะครับเราก็จะหยิบให้เลยโอเคนะครับก็โปรดทำความเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับรางวัลชนะเลิศนั้นเรามีมอบให้ท่านแน่นอนนี่ถือว่าเป็นโชคชั้นที่หนึ่งสำหรับท่านที่ส่งพระส่วนโชคชั้นที่สองนั้นก็จะเป็นถ้วยเกียรติยศถ้วยบัวทองซึ่งเป็นถ้วยที่มีความสำคัญสำหรับท่านใดที่ส่งในโต๊ะแต่ละโต๊ะนั้นมีคะแนนรวมสูงสุดเมื่อสูงสุดของแต่ละโต๊ะนั้นท่านจะได้รับโล่ถ้วยเกียรติยศ บัวทองหนึ่งใบทันทีเลยนะครับและส่วนก็จะเป็นถ้วยจากท่าน พลเอก วิพิจิตร กุลวณิชนะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่มอบให้พร้อมกันนั้นถ้วยใบนี้ เป็นถ้วยเกียรติยศอีกหนึ่งใบคือถ้วย พิฆเนศทองนะครับพิฆเนศทองหน้าผากฝังพลอยสีชมพูนะครับซึ่งผ่านการรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะรวบรวมคะแนนและประกาศอย่างเป็นทางการนะครับโปรดทำความเข้าใจตามนี้ด้วยครับ
สองเนี่ยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่เจ็ด
ธรรมดามามั่งอ๋อ ไม่รู้ใครติดอ่ะผมก็ไม่รู้ใคร
โต๊ะสิบสี่โต๊ะสิบสี่อยู่ไหนหนูมาเลย โต๊ะ
สวัสดีครับ ผมดร.อำนาจ อัสดาย ประธานสภาส่งเสริม พระเครื่องไทย และ ประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย วันนี้เราได้จัดโครงการส่งเสริมจริยธรรมคุณธรรม และ พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย รวมทั้ง การส่งเสริมอนุรักษ์ พระเครื่องพระบูชาไทย ซึ่งวันนี้เราได้ดำเนินการในการจัดการประกวด พระเครื่อง เครื่องราง พระเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ โครงการนี้นอกจากการเป็นการอนุรักษ์ส่งเสริม พระเครื่อง ส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรมของพระเครื่องไทยแล้ว เราได้มีกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ โดยเฉพาะโครงการส่งเสริมการศึกษาเด็กพิการ และเด็กยากจน รวมไปถึงโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน แก่เด็กน้องๆที่กันดาร ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับการอนุเคราะห์สนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีหลายๆฝ่าย และจะมีการทำพิธีการมอบอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่โรงแรมอมรินทร์ดอนเมือง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินการในจากครั้งนี้นั้นด้วยเจตนาอันเป็นเจตนาที่เรามุ่งมั่นในการเสริมสร้าง ไม่ใช่เรื่องของการพุทธพาณิชย์ ก็หวังว่าจะได้แรงบันดาลใจจากหลายฝ่าย ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุนี้ นอกจากกิจกรรมต่างๆเราได้รวมประมวลภาพที่จะออกทางสถานีออนไลน์ททบห้า ก็หวังว่า ทุกคน ที่ให้การสนับสนุนเรื่องนี้ จะได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมแล้ว ได้มีการส่วนร่วมในเรื่องของการบุญกุศลต่อ อนาคตของชาติโดยเฉพาะเด็กยากจน ในการศึกษา ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เรื่องของการมอบรางวัลกับผู้ที่ส่งพระประกวดในวันนี้นั้น เรามีโล่รางวัลซึ่งเป็นโล่ภาพรวมในการประกวดพระ ซึ่งได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานโล่ไว้รวมถึงรางวัล โล่พิฆเนศที่ ได้รับจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แล้วก็ได้รับ ความเมตตาจากพลเอกวิจิตร พูลวานิชองคมนตรีรัชกาลที่เก้า ที่จะมอบเป็นลายเซ็นในการประกาศรางวัล นอกจากนั้นแล้วก็จะได้รับ โปสเตอร์ คำอวยพรจากสมเด็จท่านเจ้าคุณเจ้าคุณธงชัยในครั้งนี้ด้วยครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการ ดำเนินกิจกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะกิจกรรมการอนุรักษ์วัฒนธรรมศิลปะพระเครื่องพระบูชา เหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศนี้ก็หวังว่าคงได้รับความสนับสนุนจาก แฟนพระเครื่อง ทุกท่านในโอกาสต่อไปซึ่งเราก็จะมีการพัฒนา สิ่งไหนที่เป็นข้อบกพร่องหรือสิ่งที่ต้องพัฒนาแก้ไขเราก็จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ก็หวังเป็นว่าการพิจารณาในครั้งนี้นั้นคัดสรร พระแต่ละรูปแต่ละองค์ก็จะเป็นไปโดยความยุติธรรม ความโปร่งใส มากที่สุดครับผมขอบคุณครับ
การศึกษากับเด็กยากจนและเด็กพิการนั่นเองนะครับและก็ครับนอกจากนั้นยังให้กับตำรวจคุณเต๋านาคราชนะครับประธานของในกลุ่มครับ แห่งนี้ครับ พ้นไปไกลอย่างแน่นอนนะครับ และครั้งที่ท่านหนึ่งนะครับถือว่าเป็นบรรลุไฟแรงที่มีสมัย โต๊ะที่ยี่สิบเอ็ดผู้ที่ได้รับถ้วยเกียรติยศอีกหนึ่งใบนะครับคือ รางวัลต่อไป อ้าวเอาเดี๋ยวเปลี่ยนกันครับ รางวัลสุดท้ายของการประกวดพระเครื่องมหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูช เหรียญคณาจารย์และเครื่องรางของขลังต่างๆโต๊ะที่สามสิบสองผู้ที่ได้รับถ้วยเกียรติยศได้แก่ ผู้ให้ ย่อมใจเป็นสุขขอเรียนเชิญเลยครับ ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับหม่อมพรพิมาพร พรทิพาสุพันธุกูลซึ่ง ครับและหลังจากนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ ขอรับรางวัลก่อน ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนะครับขึ้นบนเวทีถ่ายรูปรูปถ่ายรูปรูปในถ่ายรูปร่วมกันนะครับขอเรียนเชิญเลยผู้ที่ได้ผู้ที่ได้รับรางวัลขอเรียนเชิญบนเวที อ่าครับ ครับขอขอเรียนเชิญเลยนะครับผู้ที่รับถ้วยเกียรติยศทุกท่านเลยขอถ่ายรูปรวมกันณแห่งนี้เราจะทำการบันทึก ภาพบันทึกเทปครั้งนี้นะครับ สู่สายตาประชาชนและออกไปทางทั่วโลกเลยโดยเฉพาะสถานีโทรทัศน์ช่องห้าการประกวดพระเครื่องนั้นมีความสำคัญอย่างไร
ขอขอฝั่งนี้มาคนหนึ่งได้ไหมครับ คนเดียว
ทำไมจึงต้องจัดให้มีการประกวดพระเครื่องจัดเวทีหน่อยนะครับช่างภาพช่วยบอกด้วยนะครับจัดเวทีโฟกัส
ขอฝั่งนี้ครับ ที่ฝั่งนู้นครับ
ขอกราบขอบพระคุณ
สวัสดีครับ ผมดร.อำนาจ มัสดาย ประธานสภาส่งเสริม พระไทย และสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย เราได้เรื่องเรื่องของการจัดกิจกรรม ที่จะเป็นการส่งเสริมจริยธรรมคุณธรรม และพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย รวมไปถึงการส่งเสริมอนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมพระเครื่องพระบูชา ของไทย ซึ่งวันนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากหลายๆส่วนหลายๆองค์กรเครือข่ายภาคีในการทำกิจกรรม อันที่จะร่วมกันในการอนุรักษ์ส่งเสริมดังกล่าว ซึ่งวันนี้เราก็จะมีเรื่องของการมอบรางวัลให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่มีคุณอันประโยชน์ประโยชน์ต่อสังคมต่อพระพุทธศาสนา รวมไปถึงการประกวด พระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ โดยได้รับกับองค์กร ชมรมสมาคมพระเครื่องหลายๆองค์กร ที่เป็นภาคีในการจัดกิจกรรมในวันนี้ สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้นั้นส่วนหนึ่งที่เราเน้นหนักความสำคัญคือการมีส่วนร่วมกับสังคม รายได้การจัดกิจกรรมครั้งนี้นั้นเราได้ร่วมในการที่จะ มอบบริจาคช่วยเหลือเด็กพิการและเด็กที่ยากจนรวมไปถึงโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ใจดีหลายท่าน ที่เห็นความสำคัญในส่วนนี้ นอกจากนั้นแล้ว เราจะดำเนินการในเรื่องของการมอบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่โรงแรมอมรินทร์ดอนเมือง ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ส่งพระประกวดรวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เห็นความสำคัญในเจตนารมณ์วันนี้ได้มีส่วนร่วม ช่วยหรือสนับสนุนให้กิจกรรมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีที่สำคัญที่จะลืมไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ ผอ.ฟ้าพรนิภาสุพัฒนุกูล ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ ฟ้าให้ทีวี ที่ให้ความอนุเคราะห์เห็นความสำคัญของโครงการร่วมสนับสนุนถึง สองแสน บาทก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กับผมพลตรีสรรเสริญสอนปานครับ วันนี้กับผมได้มาร่วมการประกวดพระนะครับ รายการของ อาจารย์อำนาจนะครับ เพื่อหาทุนไปช่วยเหลือนักเรียนผู้ยากไร้ครับ ผมได้เช่าพระ จาก ท่านผอ.ฟ้านะครับ จากทีวีฟ้าให้มานะครับจำนวนหนึ่ง ผมเห็นว่าพระของท่านเนี่ย สวยงามเก่าแล้วก็ เป็นพระแท้นะครับ จึงได้มานำมาส่งมาประกวดนะครับ วันนี้ส่งสี่รายการนะครับ ได้ที่หนึ่งสองรายการ ได้ที่สามหนึ่งรายการนะครับ รวม ได้สามรางวัลนะครับ เป็นพระซุ้มกอ นะครับหนึ่งในเบญจภาคี พระผงสุพรรณหนึ่งในเบญจภาคีเช่นเดียวกัน และพระสมเด็จวัดระฆังของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตอีกสององค์นะครับ ก็ได้รางวัลหนึ่งองค์นะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่ มีผู้ที่มาประกวดกันจำนวนมากนะครับ การได้รางวัลนี่ค่อนข้างจะยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของ เอ่อสมาชิกของท่านผอ.ฟ้านะครับ ที่ท่านได้กรุณานำพระที่ มีชื่อเสียงในวงการพระเครื่องนี่มาแบ่งปันให้กับ สมาชิก เอฟ ซี ของของท่านนะครับ อันนี้ก็ขอขอขอบคุณนะครับ
ผมพวรพระนคร นะครับ ตัดสินโตวัดระฆัง อนุสรณ์วัดระฆัง
สวัสดีครับ ผมอ่านขนมกรุบนะครับ โต๊ะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับ
ก็วันนี้ได้รับความสนใจนะครับ จาก ผู้สะสมพระเครื่องเป็นจำนวนมาก อ่าเขาก็เอาพระที่ตัวเองสะสมอยู่ ทั้งบางท่านก็รู้แล้วว่าเป็นพระแท้ แต่อยากมาประชันความสวย บางท่านเขาก็จะนำพระมาตรวจสอบว่าเป็นพระแท้หรือไม่ ก็ จำนวนพอสมควรนะครับ การที่เราจะรับพระแท้เข้ามาคือการรับเรารับพระเข้ามาเนี่ย นั่นคือพระที่เราต้องมีราคาให้เขาทุกองค์สำหรับพระแท้เท่านั้นถึงจะเป็นงานสากลนะครับ เราเราไม่ได้เป็นงานที่ว่านำพระเข้ามาติดรางวัล เฉยๆเพื่อแบบให้เขาเกรงเกรงใจเราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นการที่ถ้าพระติดรางวัลเมื่อไหร่ มันต้องมีราคาซื้อขายกันเท่านั้นแหละครับ เนี่ยคือถึงสากล เกณฑ์ในการตัดสินสำหรับสมเด็จวัดระฆัง เราก็จะไล่บริเวณเกศก็คือใบหน้าองค์พระ แล้วก็มาลำตัว แล้วก็มาขาและฐาน แล้วก็จะไล่มาส่วนด้านแบบด้านข้างริมข้างซุ้ม แล้วก็เกณฑ์การตัดการตัดสินทุกโต๊ะเลย จะเป็นว่าพระเดิมสภาพเดิมไม่มีอุดซ่อม ไม่มีชำรุด นั่นคือเกณฑ์ความสมบูรณ์ที่สุดของพระ นะครับ คือความสมบูรณ์ความเดิมต้องมาก่อน นะครับ อันเนี้ยแต่คือพระแท้คือต้องอันดับแรก สมบูรณ์เดิม ไม่อุดไม่ซ่อมไม่ล้างผิว อันเนี้ยคือเกณฑ์ที่จะได้รางวัลที่หนึ่ง ครับประมาณนี้ครับสำหรับโต๊ะพระยอดนิยมวัดระฆังเนี่ยครับพระที่ได้รางวัลที่หนึ่งวันนี้ก็คือที่เขาส่งมาก็คือพระ อยู่ในแบบสภาพเดิม แทบไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลย แล้วก็สมบูรณ์กดพิมพ์ได้ลึกชัดเจน ครับประมาณนี้พระก็คือเดิมสวยสมบูรณ์ทั้งหมดอย่าง อย่างถ้าเป็นวัดระฆังยุคต้นนะฮะก็จะเป็นพวกพิมพ์ใหญ่ เกศบัวตูม พวกเจดีย์พวกอะไรเงี้ยครับ จะเป็นพิมพ์ยอดนิยม แล้วก็จะมีมาเขาเรียกว่าวัดระฆังรุ่นสอง เป็นอนุสรณ์วัดระฆังเป็นลำลึกครบรอบมรณภาพของสมเด็จพระจารย์โต ปีสองห้าหนึ่งห้าเขาเรียกร้อยปี อย่างแพงสุดของร้อยปีก็ราคาองค์ละประมาณห้าแสนถึงหนึ่งล้านบาท ประมาณนี้ครับ อย่างวันนี้ก็มีเข้ามา ใช่ครับ ก็ติดรางวัลที่หนึ่งไป ใช่ เป็นพระแท้ดูง่ายสภาพสมบูรณ์เหมือนกัน หลายหลายคนอาจจะงงว่าปีหนึ่งห้าพระใหม่แต่ทำไมมีราคาแพง จริงๆก็คือมวลสารสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็เป็นพระที่มีพิธีใหญ่ ใช่ครับ ก็เลยทำให้มีมูลค่าสูงมาก เพราะว่าปีหนึ่งห้าในวงการพระเราเนี่ยถือว่าเป็นพระใหม่สำหรับเกณฑ์การดู อันนี้เป็นเทคนิคการดูพระเนื้อผงได้ได้ทุกรุ่น ก็คือ การดูเนื้อผงในปัจจุบันเนี่ย หลายท่านอาจจะไปเชื่อตามหนังสือตำหนิต่างๆการชี้ตำหนิแต่จริงๆแล้วผมกล้าพูดว่าเซียนพระทุกคนไม่มีใครจำตำหนิได้ทุกจุดทุกวัด แต่เราจะใช้ความที่ธรรมชาติธรรมชาติของผมเนี่ยคือยุคของเครื่องจักรในการสร้างพระในยุคสมัยก่อน สองพันห้าร้อย เนี่ยครับช่วงยุคสมเด็จโตก็จะเป็นการตัดด้วยมือก็คือทำด้วยฝีมือมนุษย์ทั้งหมดทุกขั้นตอนทุกกระบวนการส่วนยุคหลังประมาณช่วงประมาณปี สองห้าหนึ่งศูนย์ กว่าก็จะมีเรื่องเครื่องนะครับเครื่องเครื่องจักรในการตัดการกดบล็อกมาช่วย เวลาเกณฑ์เราดูเนี่ยพระตัดมือเนี่ย ตามธรรมชาติมนุษย์สมมติพระปั๊มมากดมือมา หนึ่งพัน องค์ เขาจะเหลือเขาจะเหลือปีกด้านข้างปีกด้านข้างก็คือยังไม่ตัดออกมาอย่างนี้ เหมือนปีกเหมือนปีกการตัดเหรียญนะครับแล้วเขาก็จะใช้ของมีคมครับในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นมีดหรือเป็นตอกตัดเป็นอะไรก็ตามตัดเพราะฉะนั้นฝีมือมนุษย์คนเราตัดพันองค์มันย่อมไม่เท่ากันทุกองค์ แต่ถ้าพระพวกนี้ เราดูแล้วมันเท่ากันหมดสี่มุมเนี้ยมันตรงเปี้ยเลย นั่นน่ะคือพระเก๊ แล้วพอเราพลิกขอบข้างมาดูเนี่ยครับขอบข้างถ้าไม่เลี่ยมนะครับองค์เนี้ยจะเห็นเลยว่า จะมีขอบด้านบนหรือด้านล่างด้านใดด้านหนึ่งที่มันจะหนากว่า หนากว่าอีกด้านหนึ่ง นั่นน่ะคือพระที่ตัดด้วยมือแต่ถ้าเกิดพระเป็นรอยเท่ากันเลยแล้วเป็นขอบคมๆเนี่ยนั่นคือพระกดด้วยเครื่อง เราเข้าใจง่ายๆเลยว่ากดด้วยเครื่อง แล้วถ้ามาเป็นบอกว่าเป็นพระสมเด็จโตเราย่อมบอกได้เลยว่ามันไม่แท้เพราะสมัยก่อนการสร้างพระไม่ใช่เรื่องง่ายๆมันต้องมี ต้องเป็นวัดที่มีแบบ
ประกาศนะครับขณะนี้
เขาเรียกว่าเชื้อพระวงศ์อุปถัมภ์
กรรมการยังรวบรวมคะแนนอยู่นะครับว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับถ้วยเกียรติยศ
ผู้ใหญ่ระดับผู้ว่าเจ้าขุนมูลนาย ไม่ใช่ว่าสร้างกันง่ายๆ นะครับแล้วก็การดูพระ
ชนะเลิศคะแนนรวมสูงสุดและชนะเลิศคะแนนส่งพระมากที่สุดนะครับเดี๋ยวรอรวบรวมคะแนนแล้วเรา
อยากจะบอกทุกคนไว้เลยว่ามันไม่ยาก แค่เราเข้าใจเทคนิคเขานิดเดียว เราก็ดูเป็นพระ ทุกวัดเลย นะครับสำหรับพระเนื้อผงนะครับอันนี้
จะประกาศจะประกาศไปตามนี้ด้วยนะครับ
ประมาณนี้ครับอย่างอย่างสำหรับองค์เนี้ย จากจากดูหน้าหลังนะครับก็เป็นพระแท้แต่ว่าถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พระพวกนี้ต้องแกะกรอบ เพราะว่าเวลาเราจ่ายซื้อมันจ่ายซื้อด้วยราคาหลักล้าน ยังไงก็ต้องแกะ ใช่แต่ว่าก็จะตัดสินกันที่ขอบข้างแต่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูให้มันถูกต้องก่อนอันดับแรกอันดับแรกเลยดูพระพวกนี้ดูดูพิมพ์ดูความเก่าดูธรรมชาติการสร้างพระ แค่นี้มันเป็นองค์ประกอบการดูพระแท้แค่นี้คือจบแล้วครับ พอดูจบตามนี้นั่นก็คือพูดกันถึงเรื่องมูลค่าแล้วว่าซื้อขายกันยังไง ครับเนี่ยคือเกณฑ์การซื้อพระทั่วไปการตัดสินก็ใช้เกณฑ์ประมาณนี้
ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเองนะคะ ก็ส่งผู้กองนัดแล้วก็น้องๆมาประกวดตอนแรกเอามาทั้งหมดเนี่ยห้าสิบกว่าองค์ แล้วทีนี้ก็เลยทางผู้กองนัดบอกว่าทาง เอ่อท่านด็อกเตอร์ที่ว่าเป็นผู้บริหารในการจัดงานเนี่ยค่ะ เป็น ท่านบอกว่าก็คือ จะเอารายได้ไปช่วยเหลือเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสและเด็กพิการ แล้วก็พอได้ฟังอย่างนั้นก็เลยโอเคเลย งั้นมาช่วยบริจาคสมทบช่วยเหลือเกี่ยวกับเด็กผู้ด้อยโอกาส เด็กพิการ แล้วก็ เอ่อเด็กยากจน แล้วก็ยังช่วยเหลือทางชายแดนใต้ด้วยนะคะ สามหน่วยงาน แล้วก็จะมา เห็นว่าก็ทำข่าว เอ่อของหลายๆสื่อก็ออกอยู่เกี่ยวกับโครงการของท่านดอกเตอร์อำนาจนะคะ ก็เลยได้มาโดยแบบฉุกเฉินมาก ก็นำพระมาประกวดแบบว่าไม่ได้เลือกนะคะ ก็หยิบหยิบหยิบมาทั้งในหีบ แล้วก็ทั้งของคุณตา ก็ได้รับรางวัลทั้งรางวัลที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วก็ที่สี่ ก็คือตื่นเต้นมาก ตอนนี้ยังตื่นเต้น
แล้วแล้ววันนี้ผอฟ้านำเงินมาบริจาคประมาณเท่าไหร่ครับ
<laughs> ดีใจ สองแสนบาทค่ะ ให้กับเด็กพิการ เพราะว่าอาจารย์ ท่านดอกเตอร์อำนาจท่านก็ได้ส่งเอกสารต่างๆให้ดูว่า เด็กพิการแล้วก็เด็กที่ท่านได้ดูแลอยู่ แล้วก็ทำโครงการนี้ขึ้นมา เพราะท่านเชื่อเรื่องการที่ยิ่งให้ยิ่งได้ แล้วก็เชื่อถึงเรื่องบุญ เพราะว่าท่านบอกว่าเคย เคยเสียชีวิตไปแล้ว ปั๊มหัวใจ สี่ครั้งแล้วฟื้นขึ้นมาได้ ก็เลยอยากจะสร้างบุญสร้างกุศล โดยเฉพาะเด็กผู้ด้อยโอกาส แล้วก็เด็กพิการนะคะ ก็ ก็เลย เอ่อ ตั้งใจว่า ตัวเองก็อยากทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว ก็เลยได้นำเงิน สองแสน บาทมาให้อะค่ะ มามอบให้เพื่อให้ ทางท่านด็อกเตอร์ได้ไปเป็นสะพานบุญให้กับพวกเราต่ออะค่ะ ก็เลยวันนี้ก็ตื่นเต้น ยังตื่นเต้นยังพูดอะไรไม่ออก เพราะว่าไม่คิดว่าพระที่นำมาประกวดเนี่ยได้รางวัลทุกองค์อะค่ะ ก็อยู่ที่หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ค่ะ แล้วก็เอ่อ ทั้งหมดที่เอามาเนี่ยก็ทั้ง ทั้งที่ว่า หลายๆท่าน ท่านผู้การ ท่านผู้การที่บูชาพระก็มาเจอโดยบังเอิญ ท่านก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน นะก็ ไม่รู้จะพูดว่าไง <chuckles>